อ่าสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับอ่ามาพบมาเจอกันครับเป็นเสาร์ของวันที่ สิบสี่ นะครับเสาร์ของวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เอาครับมื้อนี้นะครับทางแม่ครัวเพิ่นได้ลงมาเล่นน้ำแอดวิไลนะครับมื้อนี้ อ่ามาเล่นกับว่ามาเล่นซื่อๆเพิ่นว่ามี ตัวเด็ดๆมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทางช่องครับอ่าสิเด็ดซำใดนั่นนะครับ เดี๋ยวสิเขาพาไปสัมภาษณ์ อ่า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เขาไปสัมภาษณ์แม่ครัวสดๆกันครับมื้อนี้นะครับ อ่านานที่ปีหนบ่พ้อกันอยู่หลายเดือนแล้วนะครับ อ่าว่าเพิ่นสิมาจังใดมื้อนี้นะครับ ได้ยินว่า หลักสิบบนแม่นๆนะครับ อ่า
เอา มาแล้วบ่
สวัสดีครับแม่ครัวครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง อ่ะ
ครับ
มื้อนี้แม่ครัวมีโอกาสดี
ครับ
ได้ลงมาคุยกันเล่นเนาะค่ะ กับอ่าแอดวิไลเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ครับ
อ้าวแอดวิไลก็อยากถามอยากถามเนาะพี่น้องเนาะ
จะถามตัวโดนๆจังมาเห็นกันเนาะ
<laughs> อยากถามหยังแอดวิไลอยากถามในใจว่าหลักสิบนี่เอามาแต่ไสว่าซั่นบ่
ห่วย นั่นแหละคือว่าแม่นคักแท้เสียดิ
หลักสิบบนนี่เอามาแต่ไสว่าซั่นบ่
แม่น
อันนี้อันนี้แม่ครัวก็บ่ได้ตั๋วพี่น้องก็เว้าเรื่องจริงทุก ทุกสถานการณ์
ได้ยินว่าเดินมาเป็นสิบพู้นเนาะ
แม่ สูตรของแม่ครัวค้นคว้าขึ้นมาเองค่ะ
คุณ สูตรเองได้บ่เดี๋ยวนี้
แม่นค่ะ
ปาดโธ
เอา
่
กันได้ลงอยู่ดิพอไล่ได้ลงมาหลายงวดอยู่ดิเดินมาเก้างวด งวดที่สิบมุกกี้นี่ ได้เจ็ดกับหก
ได้เจ็ดกับหก
ไปรุดไปที่หลักหน่วย
โอ้มันเคลื่อนเคลื่อนลัก
เคลื่อนหลัก
โอ้
ตั้งบาดนี้แม่ครัวจับคู่แม่ครัวจับคู่ให้เจ็ดหนึ่งกับหกหนึ่ง
เก้างวด
ออกตัวกลับ
มันก็ถือว่าโอเคอยู่ดีละเลขสองคู่หนึ่ง
ข่อยถือว่ารูด
บ่เข้าใจพูดถึงว่า
เออล็อก
สองคู่นี่คันกลับมันก็บ่เสียหายแหมผู้ผู้สิกลับตัวนะ
บ่บ่บ่ บ่เสียหายเป็นตัวกันตัวเขาเฮ็ดเป็นตัวกันตัว
โอ
เพราะไรบางหนึ่ง้หันข่อยเฮ็ดเป็นตัวกัน แต่ว่าตัวเด่นสุดก็มีเจ็ดเก้าหกเก้าประมาณนั้นซะนะ
ครับ
อ่าตัวกันก็เลยเฮ็ดไว้เจ็ดหนึ่งกับหกหนึ่ง
อ๋อ
อันโอ้ตัวอย่างก็บ่ได้ถือมานำเนาะงวดที่ผ่านมา
เออมาเมื่อเพิ่นมาแบบด่วนๆมีตัวอย่างอยู่แม่นบ่บ่เอาดอกตัวอย่างคันฮู้ว่า
แม่น
เก้างวด เดินมาติดนี่บ่ต้องเอาดอกเอางวดนี้เลย
เออ
คันคันลืม บ่ได้เอามา
บ่ แม่นบ่ได้ถืออ่าไป
เราก็มาธุระเนาะฮือ
แม่นมาธุระมาคุยกัน อ่าพอดีทางแอดวิไลเพิ่นก็ได้
ครับ
เลยอยากได้ตัวเลขแนวทางนำแม่ครัวเนาะ
ครับ
อ่ะบ่เป็นหยังค่ะ อ่าเบิ่งช่องใดก็เป็นแม่ครัวคือเก่า
ครับ
อ่า เบิ่งช่องของแอดวิไลก็เป็นแม่ครัวคือเก่าแต่ว่า
ครับ ผู้งามคือเก่า
ถ้าพูดทั้งเอาขอบคุณเด้อค่ะ <laughs>
<laughs> ผู้งามคือเก่า อยู่ซ่องใดก็งามคือเก่า
แต่ แต่ว่ามื้อเช้านี่อ่ะขอฝากไปทางช่องพอไล่แน่เนาะ
ครับว่าเออแม่นไหมได้
มื้อเช้า อ่า แม่ครัวไปเบิ่งคอมเมนต์มาว่าแม่ครัวไลฟ์สดประมูลอัดล่างบ่แม่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
เออได้อันนี้เขาก็ได้พูดคุยกันอยู่เนาะแม่ครัวเนาะ
แม่นเพราะ
เอาจังซี่นะครับ เอฟ ซี เรื่องนี้ได้คุยกันกับแม่ครัวอยู่เมื่อกี้นี่เรื่องเพจเพจปลอม
แม่น ค่ะ ค่ะแม่น
แอดวิไลก็เคยได้บอก เอฟ ซี แล้วนะครับเพราะว่าแอดวิไลนี่กับแม่ครัวยังไม่ได้สร้างเพจขึ้นมา
บ่มีเพจหยังมีช่อง YouTube ช่องเดียวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ครับเพราะต้องติดตามทางช่อง YouTube จังสิเป็นของแท้นะครับ
แม่น แม่นค่ะ
แม่ครัวก็ถือแล้วนะครับถือคือแอดวิไลแล้วเขาดูดคลิปไปลงทั้งเพจนะครับ
อ่า
นั่นเป็นของปลอมเด้อนะครับอย่าไปเบิ่ง
บ่แม่นหยังดอกปลอมบ่บ่จริงก็บ่ว่าย้านพี่น้องเสียเงินนำหลาย ถ้าตัวเลขแนวทางเขาเจ้าเข้าก็บ่ว่าแม่นบ่ล่ะ
เกิดห้าเขาเอาเฮาไปเฮ็ดในสิ่งบ่ดีแล้วล่ะแม่ครัวมันสิเสีย
เออแม่นอยู่
เอฟ ซี เฮา
แม่นอยู่ค่ะ
ขอบอกเลย
แม่นค่ะแม่นค่ะ
ถึงสิแม่นตัวจริงเสียงเว้าแว่ๆก็จริงนะครับ เอฟ ซี มันมันบ่แม่นเขาก็มิจฉาชีพล่ะเอาง่ายๆ
แม่ครัวพารวย
ครับ
อ้าวถ้าเป็นสงสัยแบบใดก็จั่งโทรเข้ามาหาแม่ครัวได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
อาคลิปนี้สิให้แม่ครัวเขียนกับลายมือเพิ่นเลยนะครับ เอฟ ซี อ่าเขียนลายมือสวยๆเออนั่นล่ะมันจังเป็น
ผิดผิด ผิดผิดถูกถูกคือเก่าหั่นล่ะ
character ของเจ้าของมันจังขลัง
มื้อ
<laughs>
มื้อวานนี่ล่ะขนาดอันสรุปคลิปตัวเด่นมันเก้ากับศูนย์ยังไปเขียนเก้ากับสองแหมเป็นตาหน่ายอีหลีเดะเนาะ
นั่นแล้ว บ่แม่นมันสิมาเก้าสองไปจังซั่น <laughs> อ่าครับมาเบิ่งนำกัน
อ่าเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง
เก้างวดติดสิบงวดงวดสิบเขียนไป
อยู่หลักหน่วย
โอ้ยให้หกหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งแต่ว่าแนวทางแตกหนึ่งหนึ่งหก
แม่น แม่น
ล่างหนึ่งเจ็ดโอ้มันก็โอเคดีล่ะ
เอาพี่น้อง
หลักสิบแม่นๆ
รอบนี้ก็จักสิเป็นสิบหรือเป็นหน่วยเฮาเฮารอพิจารณาอย่าเพิ่มทุ่มหลายเด้อค่ะพี่น้องแต่ว่าเจ็ดงวดแปดงวดที่ผ่านมาผู้ผู้ลอยผู้วิ่งผู้แล่นหาบเอาดิ
อืมสำหรับสายแลนนี่
แอดวิไลเงินนั่น สำหรับสายแลนนี่
นี่แหล้วมันคักผมว่า
บ่บ่ ลักปักลักพร้อมดิ
โอ
ค่อย้ปักลักให้ลักสิบพร้อม
โอ
มาตลอดพร้อม้
มันก็คักปานนั้นตัว
แม่นค่อยปักลักให้พร้อม
ยืนหลัก อ่า
ลักสิบบนอย่างเดียวคือสองตัวนี่มาตัว
มาแน่นอนมาชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์
บ่บ่ได้ว่าล้านเปอร์เซ็นต์หนึ่งก็บ่มีบ่คุยบ่เว้าบ่จา
เออแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่ามาอีหลี
มาแน่นอนเก้างวดซ้อน้งวดที่สิบไปอยู่หลักหน่วย
โอ แค่เคลื่อนหลักเนาะ
แม่นแม่ครัวบ่ได้ว่ามาอีหลีเด้อเลขแม่ครัวแม่ครัวบ่ได้เว้าแม่ครัวเกิดมาใหญ่รุ่นขอว่าแม่ครัวว่าเฮ็ดไปตามสูตร
สูตรมาแบบนั้น
สูตรมาแบบนั้นสิหลุดสิเข้าเฮาก็ยังบ่รู้
งวดนี้แล้วมันสิงวดนี้แล้วมันสิอยู่อีกติ่งบาดนี้
เพราะว่า แต่ว่าแม่ครัวก็บ่ทันได้รู้ว่า เพราะว่า
ยับลักแล้วเด้
ต่างคนก็ต่างบ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใด แม่นบ่แอดวิไล
แมน แมนแมน
อ่า อันมีแต่อัน
เป็นแนวทาง
เป็นแนวทาง
แมน
แม่นเป็นแนวทาง
แต่ว่าคันว่าคำว่าแนวทางคันว่าคำนวณบ่แม่นก็ปึ๊โป๊ะอยู่เนาะ
เออ
ก็แปลกอยู่นี่ล่ะมองแปลกก็ได้
เออก็แปลกอยู่แต่ว่าแม่ครัวก็บ่ประกันว่าล้านเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์
บ่ บ่เอาข้อข้าง <laughs> คือเขาเจ้าดอกติ
เปอร์เซ็นต์เดียวก็บ่มีแต่ว่าแม่ครัวเฮ็ดตามสูตรค่ะ
อ่า
สูตรมาสองตัวมาตัว
อืม
อันนี้หลักสิบบนงวดที่ผ่านมา
เอา
ผู้ใดเบิ่งช่องแม่ครัวสิเห็นว่ามาหลักหน่วย หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งหก
อืม อ่า
งวดที่ผ่านมา
ครับ
แม่ครัวลงไป อ่าแม่ครัวลงไปเจ็ดหนึ่งกับหกหนึ่ง
เอา โอ้สิได้ไปตามแม่ครัวตลอดเด้อบาดนี้
เอาไปตัว
ครับ
พลาดโอกาสบ่ได้เด้
ครับเอา
เพราะว่ามันอยู่ใน
อ่ามื้อนี้
<laughs> อยู่แค่เอี่ยมอยู่แค่เอี่ยม
ครับแม่นครับ
เอาแม่ครัวพารวยหลักสิบบน
ครับ
สองตัวมาตัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
อ่าเดี๋ยวจังแคปหน้าจอนะครับพี่เดี๋ยวให้แม่ครัวถือโชว์ให้เบิ่งเลยมื้อนี้เพิ่นได้ลงมาแล้ว
แต่ว่ารอบนี้สองตัวมาตัว รอบนี้จักสิไปอยู่สิบอยู่หน่วยออมๆมือไว้เด้อพี่น้อง แต่ว่าแม่ครัวมั่นใจรักใดบาดนี้ให้แม่ครัวมั่นใจจักจักกับบ่ทันได้เว้าออกในคลิปของเจ้าของเด้
อืมโอ้เนี่ยตัวมั่นใจ
จักสิมาสิบคือสิมาหน่วยเพราะว่าชนกันกับเซียนโอตัวใดออกตัวนั้น
อื
แอดวิไลเจ้า
ม
ฮู้จักเซียนโอบ่
เอาเซียนโอติอัม เอฟ ซี แคปหน้าจอเลยนะครับเดี๋ยวเด้อปรับมุมกล้องให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ครับครับมื้อนี้ถือว่าเฮาได้โอกาสดีนะครับ
แม่นค่ะ
โอ้หลักสิบบน
เดินมาเก้างวดติดอยู่หลักสิบบาดนี้งวดที่สิบบางหันไปอยู่หลักหน่วย
อืมสองตัวมาตัว
ทึ่ง อ่านได้ตัวเก่าตัวเดิมเด้งวดที่แล้ว
ตัวเจ็ดนี่คือตัวเด่นมันบ่แม่ครัว
แม่นมักมักมักในใจซื่อๆมักในใจ
เรา มักในใจ
ค่ะ มักในใจ
ตัวหกนี่ก็บ่ได้ทิม
บ่บ่ได้ถิ่ม
เป็นตัวรอง
แม่นเป็นตัวรอง
มักในใจคือเจ็ด
แม่น
อ้าวแคปหน้าจอเด้อครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่
มักในใจคือเจ็ดถ้าแม่นจับคู่เข้าๆไป ให้จับคู่เข้าๆเข้าๆเว้าในใจบอกบอกออกจากปากนี่ล่ะว่าบ่ในใจดอก
เออคร่าวๆเนี่ย เอา เออเอา เอฟ ซี ให้แม่ครัว
ศูนย์หกโอ้ยเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
หกศูนย์
เจ็ดศูนย์หกศูนย์
แม่น
เอาก็แค่นี้เท่านั้นตัว
เจ็ดสี่หกสี่
โอ้เจ็ดศูนย์หกศูนย์
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่หกสี่ก็ง่ายๆก็คือเลขติดสิเป็นศูนย์กับสี่
แม่น
เอาง่ายๆ เอฟ ซี ฟังแม่ครัวพูดให้ชัดเจนเลขติดก็คือศูนย์กับสี่
แม่น
เอามาใส่เจ็ดกับหกเลยครับ
แม่น
เลขติดแม่ครัวคือศูนย์กับสี่
เอามาติดเจ็ดกับหกร่องเบิงหามันเดินบอกคร่าวๆซื่อๆดอกแต่ช่องแม่ครัวก็ยังบ่ทันได้ลงได้นี่
อืม ว่าถือว่าช่องวิไลให้โชคโชคดีตัวมือนี่
เออให้ เออ
เอาเลขติดครับศูนย์กับสี่เอามาติดเจ็ดกับหกนะครับ
แมน
อ่าจังได้กะขอกลับ
ถ้า ถ้าจับถ้าจับเจ็ดไว้กับหกไว้ที่หลักสิบก็เป็นเจ็ดศูนย์กับหกศูนย์เจ็ดสี่กับหกสี่ แต่ว่าอยากให้กลับตัวไว้จักหน่อยเพราะว่ารอบที่ผ่านมามันเป็นหน่วยรอบนึงแล้ว
อืมอ่าชัดเจนนะครับแม่ครัวบอกชัดเจน
อ่าแต่เก่าแต่ก่อนก็เป็นหลักสิบมาตลอด
คือตรงๆ
แมนค่ะ
สองตัวมาตัวครับ
แมนค่ะ
อ่าขอกลับขอบคุณขอบคุณแม่ครัวครับที่แบ่งปันแนวทางให้
ค่ะ
เอฟ ซี ทางช่องนะครับ
แมนค่ะ
อ่าได้มีโชคมีลาภกัน
เอา เอาตามเด้อค่ะช่องวิไลช่องวิไลแม่ครัว
อ่า ให้ ครับ
อ่ะมีค่ะ
ก็เป็นทีมงานเดียวกันนั่นแหละครับ
ค่ะทีมงานเดียวกันค่ะ
ครับเอาสิเดี๋ยวสิขึ้นไปหาแม่ครัวดูดูบานนี่ นะครับได้ตัวดีมาแล้วนะครับ
<laughs> เอาปฏิว่าเอาคือบ่ขึ้นไปหากันจักเทียในบ้านเดียวกัน <laughs>
ครับก็อยู่บ้านเดียวกันครับ เป็นพี่เป็นน้องกันพร้อมอะไร เอฟ ซี หูจักอยู่แล้วล่ะ
อ่า เอาค่ะพี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ครับ
อ่าเดินมาเก้างวดงวดที่สิบไปอยู่ที่หลักหน่วยงวดที่สิบเอ็ดจะเดินต่อหรือไม่
เออ เดินเดินเดินครับเดิน
รอ รอเนาะค่ะพี่น้องรอวันที่สิบหก
ครับ
พฤษภาคมหกเจ็ด
ครับ
มีลุ้นกันค่ะพี่น้องอ่ะ
อ่าครับขอบคุณขอบคุณแม่คนหลายๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ